งานประกวด Missus Thailand World สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสินจังหวัดนครนายกจัดขึ้นอย่างงดงามและอลังการที่บ้านสาริกาวอเตอร์ฟอร์วิลรีสอร์ทสถานที่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบที่เปี่ยมไปด้วยพลังของผู้หญิงหลากหลายบทบาท ซึ่งรวมตัวกันเพื่อแสดงศักยภาพ ความงามและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากคุณเอสาวินีปการนัง ตัวแทนสาวไทยผู้สร้างชื่อเสียงระดับโลกด้วยการคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่ง Missus World หนึ่งเก้าแปดเก้า และชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมมอบแรงบันดาลใจให้กับคนค่ะ
พี่คิตตี้ค่ะ ผู้อำนวยการกองประกวดค่ะ Missus Thailand World ค่ะ
ค่ะ พี่หนูเล็กนะคะ กรรณิกาวัดวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการจัดกองประกวดจังหวัดนครนายกค่ะ
สาวินีปการนังค่ะอ่าเป็น Missus Thailand คนแรก แล้วตอนนี้เป็น Missus Thailand World ค่ะ ก็มาช่วยงานค่ะ
ค่ะ ก็เล็งเห็นถึงคำว่าโอกาสที่จะส่งต่อให้กับสตรีทุกๆท่านที่ผ่านการสมรสแล้ว แล้วก็เราเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งคนที่เคยผ่านการได้รับโอกาสที่ดีมาก่อน ฉะนั้นวันนี้เมื่อเรามีโอกาสที่จะส่งต่อให้กับสตรีทุกท่านที่สมรสแล้ว ก็เลยเป็นเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจเป็น พี ดี ของจังหวัดนครนายกค่ะเอ่อด้วยคุณสมบัติของเราค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของเอ่อกายภาพเราไม่ได้ฟิกเลยว่าสูงต่ำหรือว่าอ้วนผอมใดๆ แต่สิ่งที่เราใส่ลงไปในเรื่องของคุณสมบัติก็คือเรื่องของความสามารถ เรื่องของการสื่อสารและความมั่นใจ ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติค่ะ คือต้องถามว่าทั้งพี่เอ๋แล้วก็คิตตี้จะรู้เลยว่าเราหันหน้ามามองกันแบบ
ว้าวจริง
คือเอาจริงๆนะคะ ทาง พี ดี ก็ไม่คาดคิดว่านางงามทั้ง สิบท่าน
จะคุณภาพขนาดนี้
จากแบบคุณภาพแล้วก็จัดเตรียมตัวแล้วก็เตรียมการทุกอย่างออกมาได้ดีมาก
ภายในอาทิตย์เดียว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่เจ็ดอะเราเหมือนห้องดำแล้วเราก็มีการสัมภาษณ์โดยมีพี่เอ๋วันนั้นก็ไปร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
แต่อ๋อก็เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราโยนโจทย์เข้าไปให้แล้วทุกคน
เก่งมาก
คือเรารู้เลยว่าทุกคนตั้งใจ ทุกคนพยายาม และผลที่ออกมาก็เป็นดังภาพที่พี่ๆสื่อทุกท่านเห็นว่ามันสวยงาม มันสง่างาม มันดีมากๆค่ะ
ๆ และทุกคนมีของ
ดีใจ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริง ๆ ทุกคนแบบซุปเปอร์ จริง ๆ มันก็ยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเลือกจากการที่เรามีความรู้สึกว่าเขาจะไปต่อได้ ในเวทีระดับโลก ก็เลย ลงมติว่าเป็น
ตอนนี้ก็มีส่งหลาย ๆ จังหวัดเข้ามาให้พี่คิตตี้แล้วนะคะ แล้วก็ทุก ๆ จังหวัดต้องบอกว่าคุณภาพมาก ๆ เพราะว่า พี ดี เองค่ะ คัดสรรมาอย่างดี แล้วนางงามเขาอะเมื่อถูกคัดสรรมาก่อนหน้าเราแล้วค่ะ ยิ่งเลือกของยิ่งเลือกเข้ามาข้างในนี่ วันนี้เองยังหนักใจเลยว่า นางงามของหนูเล็กนี่คือมีคุณภาพมาก ๆ ทั้ง สิบ คนเลือกยากมากจริง
ค่ะ
ๆ นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าทั้ง สิบ คนนะคะแบบมีคุณภาพตอนแรกออกมาเสื้อยืดกางเกงยีนยังแบบเฮ้ยไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอเขาจับไมค์เขาพูดเขาใส่ชุดประจำจังหวัด แล้วเขาใส่ชุดราตรีพี่คิตตี้หันทั้งสามท่านนะคะมองหน้ากันบ่อยมากแล้วแบบอืมอืมเออคือแบบฉันไม่รู้ว่าคนไหนคือสวยจริง
ค่ะ อืม ใช่ใช่
ๆ จน จนเราเคาะได้น้องคนนี้เลย
แซม
เดินเก่ง
แซมมี่
พูดเก่ง
ค่ะ
ค่ะ
แสดงเก่ง โอ้โฮ shine มากเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เอ่อต่อยอดคือตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าน้องแซมมี่ถามว่าคุณสมบัติทุกสิ่งอย่างในความรู้สึกของ พี ดี เองค่อนข้างครบค่ะอาจจะปรับในเรื่องของอาจจะมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าน้องอาจจะต้องปรับอีกสักนิดนึงเพื่อที่จะไปต่อในระดับประเทศแล้วก็ระดับแบบอินเตอร์ได้ค่ะคือจริงๆวันนี้นะคะความพร้อมของทั้ง พี ดี แล้วก็แล้วก็นางงามต้องบอกว่าตอนนี้เราเราพร้อมเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มต้นจัดการประกวดมันก็ทำด้วยใจล้วนๆแล้ววันนี้คือผลตอบรับออกมาดีมากซึ่งตอนที่ตัดสินใจคุยกับคริสตี้ค่ะแล้วคริสตี้แนะนำก็ก็เรามองถึงคือยังไม่ได้มองถึงผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาได้สวยงามขนาดไหนแต่สิ่งที่มันเป็นสารตั้งต้นก็คือเรารู้สึกตั้งใจแล้วเราอยากทำสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันคือพื้นที่ที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆค่ะประสบการณ์ดีๆให้กับสตรีที่สมรสแล้วเอาจริงๆอันนี้ไม่ทราบเรื่อง พี ดี จริงๆค่ะอันนี้ไม่ไม่ทราบเลยก็เหมือนที่บอกค่ะก็คงไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะในทุกๆวันเราก็มีการเตรียมตัวแล้วก็รับมือในทุกๆเรื่องในแต่ละวันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยก็คงความที่เป็นเราแค่พัฒนาในบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาเราก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ฝากนะคะน้องแซมมี่นะคะ Missus Thailand World จังหวัดนครนายกนะคะ สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่าน้องมีความตั้งใจมากๆนะคะซึ่งเชื่อว่าวันนี้ค่ะถ้าได้รับแรงใจแรงเชียร์จาก เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่ติดตามจากทั่วประเทศก็ให้ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้น้องเยอะๆแค่นี้หนูเชื่อว่าด้วยพื้นฐานความพร้อมของน้องทุกเรื่องน้องสามารถไปต่อได้อย่างงดงามและสวยงามสง่างามแน่นอนค่ะ
ค่ะ เอกก็จะติดตามไปทุกๆเวที อันนี้เวทีแรกค่ะ <laughs> แล้วแบบประทับใจขนาดนี้ไม่รู้ว่าเวทีอื่นๆเนี่ยมันจะตื่นเต้นอีกขนาดไหน ก็รอติดตามกันเลยนะคะ ว่ามีความรู้สึกว่าปีนี้
ค่ะ
Missus Thailand World นี่ โอ้โห จะตื่นเต้นมากๆแน่ๆเลยค่ะ
เพราะสามสิบจังหวัดค่ะ
ค่ะโอ้สามสิบจังหวัด
อันนี้ขนาดจังหวัดนะ
ก็ฝากนะคะ ฝากติดตามนะคะ เวที Missus Thailand World เวทีที่มากกว่าการประกวดนางงาม ก็คือเป็นเวทีที่ส่งต่อนะคะ เวทีที่ส่งต่อให้นางงามคุณภาพ ให้เราเป็น เอ่อ สตรีที่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม แล้วก็อยากให้คนอื่นที่เห็นเวทีเรานะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงทุกคนที่ลุกขึ้นมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น แล้วลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อสังคมด้วยค่ะ ฝากให้ติดตามเวทีดีๆของเรานะคะ อย่างนี้แล้วก็เชียร์ให้กำลังใจทั้ง สามสิบ จังหวัดด้วยค่ะ ด้วยช่องทาง Missus Thailand World ค่ะ แล้วก็ถ้ารักใครชอบใครในจังหวัดไหนก็ follow Missus Thailand World แต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งอกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารอวันนี้มานานมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าคือตั้งแต่รู้ว่าตัวเองจะมาลง Missus Thailand World นครนายกเนี่ย ตั้งใจแล้วก็ซ้อมหนักมากนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆเห็นตอนที่ประกาศร้องไห้เพราะว่าภูมิใจในตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับวิวก็รู้สึกว่ามาไกลเกินฝันมากเลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะพี่แซมมี่ที่ได้ไปสมมงมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ดีใจมากๆเกินความคาดหมายแต่ว่าทุกอย่างอยู่บนความทำทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทุกๆโชว์เลยค่ะแล้วก็ประทับใจในสังคมมิตรภาพพี่ๆทุกๆท่านคือน่ารักมากสิ่งที่ได้มากกว่ารางวัลคือมิตรภาพในกองเนี่ยค่ะ
สำหรับซัมมี่นะคะที่เลือกมาที่ Missus Thailand World เพราะว่าข้อหนึ่งเลยคือซัมมี่มองเห็นว่าในอดีตเนี่ยเวทีเนี้ยให้โอกาสกับผู้หญิงในทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะที่แต่งงานแล้วมีลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวหย่าร้างนะคะ แล้วก็เห็นว่าความสำคัญของการที่เรามาประกวดในวันนี้เนี่ยซัมมี่อยากที่จะส่งต่อพลังบวกให้กับผู้หญิงทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสร้างความสุขให้กับตัวเอง นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากที่จะมาบอกพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็บอกกับผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเราต้องรักตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างครอบครัวของเราก็จะมีความสุขค่ะ
ค่ะสำหรับวิวนะคะวิวรู้สึกว่าเวทีเนี้ยเปิดโอกาสให้ผู้หญิงมากๆแล้ววิวอ่ะไม่เคยกล้าทำอะไรแบบนี้เลยค่ะก็เป็นการเอาชนะใจตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้ก้าวผ่านอีกหนึ่งขั้นนะคะที่ตัวเองกลัวและไม่กล้าทำค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ จากที่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวแทนประกันชีวิต สามารถทำได้ทุกอย่าง เราก็รู้สึกว่าเวทีเนี้ยมีคุณค่าแล้วก็ให้โอกาสผู้หญิงหลาย ๆ ท่าน ถึงแม้จะผ่านการสมรสจดทะเบียนนะคะ เป็นเวทีที่ให้เกียรติแล้วเป็นพื้นที่ให้เราได้แสดงศักยภาพความสามารถคุณค่าของผู้หญิงทุก ๆ ท่าน ซึ่งไม่ว่าจะผ่านการสมรสหรือไม่ผ่านทุกคนมีคุณค่าเท่ากันค่ะ
สำหรับซัมมี่นะคะมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นเวทีแรกในชีวิตที่ได้มาประกวดนะคะ แล้วก็คือไปฝึกซ้อมเดิน ตอนนี้เราคงจะต้องมีการซ้อมและพัฒนาบุคลิกภาพให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมตัวในการตอบคำถามค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือให้เวลาจัดเวลาแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด enjoy the journey not just the destination ค่ะ ก็คือ enjoy เส้นทางที่เราจะเดินไป road to Las Vegas ค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาสนับสนุนนะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงในทุกรูปแบบไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าจะจดทะเบียนจริงๆจะโสดก็ได้นะคะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ผู้หญิงทุกคนมีความรู้สึก แล้วก็หัวใจแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันพลังบวกให้กับทุกคน ถ้าเชียร์พวกเรานะคะ เราจะได้เจอกับผู้หญิงที่มากความสามารถอย่างเพื่อนทั้งสองท่านของซัมมี่วันนี้แล้วก็อีก เก้า ท่านนะคะ ก็มีความสามารถมีหน้าที่การงาน แล้วที่สำคัญที่สุดคือจิตใจที่ดี มิตรภาพที่ดี ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาลองมาดู Missus Thailand World ในรอบตัดสินรอบระดับประเทศกันค่ะ